นักเรียน วิชา ม.2 ทับอะไรครับม.2/1 นะครับวันนี้เรามาเรียน วิชาสังคมศึกษาพุทธศาสนา วิชาพุทธศาสนาสังคมนะ วิชาสังคมพุทธศาสนาเนาะ วิชา สังคมพุทธศาสนานี้ มีเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของวิชาสังคม นักเรียนเรียนมา ได้เกือบ2 เดือนแล้วนะอีกไม่กี่วันก็จะครบ2 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาครึ่งเดือนนะ พฤษภามิถุนา เดือนครึ่งแล้วนักเรียนเพิ่งได้คะแนนเก็บแค่5หรือแค่4ก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ ทุกครั้งจะมีท่าน ผู้ชมทั่วประเทศทั่วโลก ได้ฟังได้ดูแค่นักเรียน พุทธศาสนาวันอาทิตย์ของ นักเรียนประถม ตั้งแต่ป.1 2 3 4 5 6แค่นั้นแหละที่ครูส่งเข้าไปในกลุ่ม แต่ตอนนี้ได้เห็นของแท้ของจริงแล้ว ท่านผู้ชมเห็น บรรยากาศของห้องนะครับก็คือ มีนักเรียนมานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มีปรับพื้นที่ก็คือ ขัดพื้นอย่างดีเลยนะนักเรียนสามารถนั่งกับพื้นได้เนาะ อันนี้ก็ถือว่านักเรียนได้มาฟังครู พูดก่อนนะฟังครูพูดก่อน15 นาทีแล้วก็ให้นักเรียนเขียน2ข้ออีก15 นาทีนักเรียนก็ได้ทั้งหมดก็ได้4คะแนนนะครับ4คะแนนนี้ก็จะครบ ทั้งหมดกันยายนนี้ก็จะได้อยู่ทั้งหมด70ข้อ70คะแนน ท่านนักเรียนคนไหน ที่ได้คะแนนเก็บ70นะครูไม่หวงคะแนนเลย นะเพราะว่าคนที่ได้คะแนนเก็บ70นี้ เป็นคณะนักเรียนที่มีมารยาทดีนะมารยาทดีเด่นแล้ว เขาเรียกว่ามีคุณธรรม มีคุณธรรมคือมีความรับผิดชอบตัวเองนะ มีความรับผิดชอบตัวเอง มีความรับผิดชอบตัวเองในการรับผิดชอบคะแนนเก็บตัวเองว่า เป็นเวลา5 เดือนเนี่ยนักเรียนมีคะแนนเก็บได้ไหม70คะแนน ถ้านักเรียนคนไหนมีคะแนนเก็บ70คะแนนเนี่ย ถือว่านักเรียนมีความรับผิดชอบตัวเองดีมาก นะ นักเรียนเวลาครูส่งเข้าไปในอันดับแรกครูจะส่งเข้าไปใน ห้องตัวเองก่อนแล้วก็ส่งมีส่งสองส่ง ส่งห้องตัวเองแล้วก็ส่งไปในห้องใหญ่ ในห้องใหญ่นี่มีผู้ปกครองนักเรียนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องอายว่านักเรียนนั่งเรียนดีไหมไม่ดีไหมอย่างกรณีอย่างกาแฟนี้แม่เขาอยู่ที่ไหนแม่เขาอยู่ที่ทำงานลำพูนแต่คนที่เป็นเพื่อนครูตอนนี้คือแม่ของแตงโมครูก็จะฝากที่แม่แตงโมให้ส่งให้แม่ของ กาแฟเข้ากลุ่มด้วยอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของครูก็ต้องการให้ ผู้ปกครองมีส่วนร่วมด้วยการช่วยกันดูลูกดูหลานอย่างกรณีอย่าง การแก้ศูนย์เนี่ยครูก็พยายาม แก้ศูนย์พยายามตักเตือนตลอดให้แก้ศูนย์ปีนี้ดูแล้วนักเรียนดูในกลุ่มด้วยว่าตัวเองได้กี่คะแนนแล้ว ได้มีศูนย์ไหมนักเรียนขอแก้ศูนย์ได้ตลอดเวลา ทำไม ได้ศูนย์ทั้งนี้บอกได้เลยมีหลักฐานอยู่ในตู้สามารถจัดการได้สามารถให้แก้ศูนย์ได้ไม่ให้แก้ศูนย์ แบบพอกพูนนะครับ วันนี้ครูจะพูดเรื่องอะไรที่ครูบอกนักเรียนเมื่อกี้ จำได้ไหม ครูจะพูดเรื่องนี้ ครูจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง ผจญมาร เรื่องพุทธประวัติตอนผจญมารนะครับ นักเรียนคนไหนที่ฟังไปแล้ว อยากจะมาฟังอีกรอบหนึ่ง ก็ฟังได้โดยวิธีการฟังแบบไหนเปิดใน YouTube ห้องตัวเองนะปีที่แล้วมี YouTube แค่ตอนสอบอย่างเดียว แต่ตอนนี้มีตลอดเลยนะเพราะว่าครูขยันทำ YouTube นะครูจะเอาให้อเมริกาดูว่าตอนนี้ครูทำตลอดเลยทุกวันด้วย นะ YouTube ตัวนี้ เป็นยูทูบเบอร์นะจะต้องขยันทำ YouTube นะเสร็จแล้ว เราก็ จะได้มี ผลงานออกมานะ อาทิตย์ต่อไปครูจะพูดเรื่องผจญมารนะครับผจญมารม 2/1 จะได้ฟังตอนนี้แหละผจญมารของพระพุทธเจ้าคืออะไร นักเรียน รู้จักผจญมารไหม ผจญมารก็คือพระพุทธเจ้าตอนเป็นพุทธเจ้าจะต้องมีมารมาผจญ ก่อนจะเป็นพุทธเจ้าได้นี้โอ้ย ต้องไปนั่งสมาธิอดข้าวอดน้ำ ตอนเป็นพระพุทธตอนยังไม่เป็นพุทธเจ้านั่งสมาธิอดข้าวอดน้ำ ทรมานสังขารอดข้าวอดน้ำ จนกระทั่งถึง ไม่ประสบผลสำเร็จเลย ทำยังไงจะประสบผลสำเร็จทำยังไงจะได้เป็นพุทธเจ้าจะต้องไปนั่งสมาธิอดข้าวแล้วก็นั่งสมาธิอดกั้นลมหายใจ กั้นลมหายใจทรมานตัวเองและกระทั่งถึง ทรมานสังขาร6 ปีจนผอม จนกระทั่งถึงมีพระอินทร์ มาบอกว่าท่านทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ การที่จะได้เป็นพุทธเจ้าได้นี่ไม่ใช่ทำทรมานตัวเองอย่างนี้ไม่ถูก จะต้องทำใหม่วิธีใหม่เหมือนพิณสามสาย ดีดพิณให้ดูเอาพิณมาดีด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  ปรากฏว่าดีดพิณ ไม่ดังเลยเพราะว่าดินมันพิณมันหย่อน ดังไม่ไพเราะเลยโอ้ยทีนี้บอกทำยังไงพระอินทร์บอกว่า ทำไม ดีดพิณแบบนี้ไม่ไพเราะก็คือบำเพ็ญเคร่งครัดไม่ดี บำเพ็ญหย่อนยานไม่ดีใช่ไหมหย่อนยานก็คือ บำเพ็ญแบบนี้ทำไม่ถูกหย่อนยานไม่ดีเอาแบบนี้ ลองดูสิ เดี๋ยวจะทำใหม่นะ เอาพิณมาถึง ดีดพิณ เอาพิณแข็งเป๊กเลยอ่ะมันจะขาดเลยนะพิณแข็งเลยแข็งเป๊กเลยจะขาดแล้วแล้วก็ดีดดู โอ้โหไม่ไหวเลย ไม่ไพเราะเลยเพราะว่าพิณมันไม่ดังไม่ดีเลยอ่ะ ปรากฏว่าพระอินทร์บอกว่า เหมือนกันกับบำเพ็ญเพียรเนี่ยถ้าเคร่งเกินไปไม่ประสบผลสำเร็จก็เลย ทำใหม่พระอินทร์บอกว่าเอาวิธีใหม่ ทำดีๆเลยทีนี้แบบกึ่งกลางเลย ทำอะไรครับทำพิณแบบ พอดีพอดีอ่ะ ไม่เคร่งเกินไปไม่หย่อนเกินไป อย่างนักเรียนมาเรียนมีความสุขก็คือให้นักเรียนมีความสุขคือไม่เคร่งและก็ไม่หย่อน ใช่ไหมครูก็ไปนอนคิดทำยังไงนักเรียนจะได้มีความสุขในการเรียนครูก็มานั่งคิดดูตอนที่ครูเป็นนักเรียนเนี่ย ถ้าเกิดเราเรียนมีความสุขมีความสุขมากเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิด อย่างเมื่อกี้ครูให้เด็กนั่งทำสมาธิ นักเรียนทำป.1 เล่นครูก็ให้นั่งทำสมาธินั่งทำสมาธิมันหลับอ่ะ เอาไปนี่ก็แล้วกันยืน <laughs> ครูก็พูดในกลุ่มใน YouTube ด้วยว่าไม่ใช่เป็นการทรมานเด็กนะ ต้องการให้เด็กไม่ง่วงนอนนะก็พูดไปในตัวด้วยสารภาพไปในตัวด้วย พอยืนไปสักพักหนึ่งอยากนั่งไหมถ้าอยากนั่งอย่าหลับนะครับครับนั่งไม่หลับเลย <laughs> ครูก็มีวิธีแก้ตัวใน YouTube เหมือนกัน เพราะว่าบอกว่าทำไมเอาเด็กมาทรมานเนี่ยมันก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะครับอ้าว ทีนี้พระพุทธเจ้าได้ยินพระอินทร์ พูดไปงี้ก็ปฏิบัติตามคือให้พอดีเลยไป ฉันอาหาร แต่ก่อนที่อดอาหารมา6 ปี กลั้นลมหายใจเข้าออกกลั้นลมหายใจเข้าออกทรมานสังขารผอมแกร่งก็เลยมาทำใหม่ก็คือ ไม่ทรมานตัวเองก็เลยทำให้พระพุทธเจ้ารู้จักหนทางของการตรัสรู้ ก็คือ พอดีพอดี ก็เลยหลังจากนั้นไปตรัสรู้อยู่ที่ใต้ต้นโพ รู้จักต้นโพไหม ต้นโพนี้ เป็นที่นั่งตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไปนั่งสมาธิอยู่ที่ใต้ต้นโพ นั่งสมาธิเปล่งปลั่งมากเลยมี นางสุชาดา นางสุชาดา นาง สุชาดาเนี่ยนะ ไม่ได้จำชื่อผิดหรือเปล่าไม่ได้ดูในหนังสือเนี่ยอยู่ในหนังสือนะมีชื่ออยู่ชื่อ มี ไม่ต้องบอกชื่อก็แล้วกันบางทีไม่แน่ใจบางทีท่านผู้ฟังนี้มีทั้งระดับมีความรู้ยิ่งมากมายเยอะแยะเลยท่านผู้ฟังบางท่านเนาะอยู่ในกลุ่มเนาะในกลุ่ม YouTube นะมีเยอะเลยทั่วโลกเนาะ มี กุลธิดานางหนึ่ง วางแผนจะไปบูชาพระเจ้า ในป่าก็เลยก็เอาข้าวมธุปายาส เอาข้าวมธุปายาสอร่อยมากเลยถึงข้าวมธุปายาสนะถ้าพูดถึงข้าวมธุปายาสทีไรครูคิดถึงหมอเลย หมอพิสัยเนี่ยนะ เพราะหมอชอบเตรียมขนมที่ครูชอบไว้ตลอด <laughs> เหมือนข้าวมธุปายาสเลยนะเรียน ประมาณ10 บาทนี่กินอิ่มเลย นะครูแกเคยรู้ใจครูแกก็เอาข้าวมธุปายาสไว้ให้ครูครูก็ไปซื้อกินตลอด ทีนี้นะกุลธิดานางเนี้ยปรากฏว่าทำยังไง ปรากฏว่า ไป เดินไปในป่า ไปเจอต้นโพโอ้โห ไปเจอต้นโพข้าวปรากฏว่าไปเจอต้นโพแล้วก็ไปเจอ คนที่นั่งอยู่บนต้นโพอ่ะ โอ้โหรูปหล่อมากเลย ที่ไหนได้ ท่านเป็นใครหรือเลยถวายข้าวมธุปายาสแก่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเปล่งปลั่งมากเลยพระพุทธเจ้าก็เอาไป ตอนนั้นยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าหรอกกำลังตรัสรู้อยู่ก็เลยเอาไป ลอยน้ำ ฉันเสร็จรู้จักฉันไหม ฉันเสร็จก็เอาไปลอยน้ำบอกว่าถ้าเกิดว่าข้าพเจ้า จะเป็นพระพุทธเจ้าขอให้ถาดนี้ ลอยทวนน้ำไป ลอยทวนน้ำไปปรากฏว่าลอยทวนน้ำไปเลยอ่ะลอยทวนน้ำเลยไปเจอพญานาคพญานาคอยู่ใน แม่น้ำพญานาคตื่นขึ้นมา อ่ะ เรานอนมาตั้ง 5,000 ปี ก็10,000 ปีแล้วนี่ ใครไว้โอ้จะมีพุทธเจ้าเกิดอีกแล้วหรือ พญานาคนอนตั้งเป็นหมื่นปีพุทธเจ้าแต่ละองค์นี่หมื่นปีนะแต่พุทธเจ้าเรานี่ 5,000 ปีนะ ตอนนี้ 2,567 อยู่นะเหลืออีกประมาณ 2,000 กว่าปีก็จะครบ 5,000 ปี พญานาคบอกโอ้ยพระพุทธเจ้าเกิดอีกแล้วหรือ ทีนี้พอดีโอ้แบบนี้ข้าพเจ้าจะต้อง ไปหาพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าเกิดแล้ว ทีนี้พอดี นางนี้ไปพูดคุยกับคนในเมือง บอกว่าเจอชายรูปหล่อมากเลย ชายรูปหล่อมากเลยใส่ชุด อะไรไม่รู้จักใส่ชุดพระเนาะทีนี้เขาบอกว่าใส่ชุดพระ อันนักเรียน มาเนี่ยที่อยู่ทางนั้นเอาบอกมานั่งที่เดิมครับ มานั่งที่เดิมครับเพราะว่ามีหลักฐานอยู่แล้วว่าหายไปไหน เพราะว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะได้ดูด้วยเนาะเพราะมีนักเรียนป.1 สงสัยว่า เราดูกันแค่ 2-3 คนไม่ใช่หรือไม่ใช่ดูทั่วโลกอ่ะ <laughs> YouTube ดูทั่วโลกอ่ะไม่ใช่ธรรมดาเพราะฉะนั้นต้องเป็นแบบอย่างเนาะ หลังจากนั้น พระพุทธเจ้า นั่งสมาธิอยู่มี พญามารมาผจญ พญามารก็คือ ใครตอบถูกบ้างใครเดาถูกบ้างเป็นใครครับ
พญามารก็คือมารครับ
พญามารก็คือมารถูกแต่พญามารตัวนี้ได้ข่าวว่ามีเทพบุตรสวยงามมากหล่อมากเลยนั่งอยู่ที่ใต้ต้นโพ หล่อมากเลยไปบอกต่อๆกันอ่ะก็เลย ลูกของพระเจ้าแผ่นดินยกทัพมาเลยไม่ใช่ยกทัพมีคนมาส่ง แล้วก็ไปง้องอนกับใครไปง้องอนกับพระพุทธเจ้าบอกว่าฉันชอบคุณเนี่ยไปจีบพระพุทธเจ้า ไปจีบพระพุทธเจ้าว่าฉันชอบคุณนะคุณรูปหล่ออย่างนี้ไปอยู่กับฉันเถิดฉันจะให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน แทนพ่อของฉัน ไปเถิดฉันพร้อมที่จะเป็นมเหสีทั้งสามคนเลย ลูกของพระเจ้าแผ่นดินมีกี่คนมีสามคน พร้อมที่จะให้เป็น พร้อมที่จะเป็นมเหสีพร้อมที่จะเป็นเมียของท่านขอให้ท่าน มาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าพูดคำเดียวเลยนะพระพุทธเจ้าบอกว่า นี่เนี่ยแม่นาง คำเดียวนะ ประโยคเดียวประโยคเดียว <laughs> นี่เนี่ยแม่นาง เดี๋ยวก็หย่อนเดี๋ยวก็ยานั่นแหละที่คุณกำลังฟ้อง ร้องรำทำเพลงให้ฉันดูนี่คุณจะสวยตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวแหละเดี๋ยวคุณก็หย่อนก็ยาแล้วไม่สวยแล้วพุทธเจ้าพูดประโยคนี้ปุ๊บ ทั้งหมดเลยอ่ะหย่อนหมดเลยยานหมดเลยเป็นคนแก่หมดเลยอ่ะ เทพที่ ลูกสาวของพระเจ้าแผ่นดินอ่ะเป็นคุณยายหมดเลยอ่ะ เป็นคุณยายหมดเลยไปดูในประวัติศาสตร์ดูในพุทธประวัติดูในตอนมารผจญอ่ะไปดูนะกดดูใน YouTube อ่ะ ว่านี่ตอนมารผจญอ่ะ ย่อนยานเป็นคนแก่หมดเลยเกิดความโกรธโอ้โหแค่พุทธเจ้าบอกว่าอีกหน่อยก็เป็นคนแก่แล้วอ่ะพุทธเจ้าว่าอย่างนี้นะ ทีนี้พอดีเกิดความโกรธไปบอกไปฟ้องพระเจ้าแผ่นดิน ไปฟ้องพระเจ้าแผ่นดินเข้า พระเจ้าแผ่นดินก็เลย สั่งเลยทหารมีเท่าไหร่ไป อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว ไปฆ่า คนที่ดูถูกลูกของข้าพเจ้าเนี่ย เอาให้มันตายเลยทีนี้ไปถึงรบทหารก็มีม้าก็มีไอ้พวกช้างก็มีธนูก็มี มีทุกอย่างพร้อมหมดเลย อาวุธครบมือไปถึง ที่พระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่อ้าวทหารยิงไปที่เทพที่พระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ ยิงกระสุนยิงไอ้เนี่ยยิงอะไรนะยิงธนูก่อนยิงธนู ไปปุ๊บไปเป็นธูปปัก ไปเป็นธูปปักเลยปักชะไปปักธูปเลย ทหารยิงอีกเป็นดอกไม้ ยิงอีก เป็น ของบูชาทุกอย่างเลยมีแต่ของบูชาหมดเลยยิงไปเป็นของบูชาหมดเลยอ่ะนี่ทำให้ พวกพญามารเกิดความแค้นจัดเอาอย่างนี้ พวกเราจะไปพากัน ไปจัดการเอามือไป ทำลาย ที่นั่งของท่านไหม ทีนี้ คนที่เดือดร้อนตอนนี้คือใครแม่พระนางธรณี รู้เคยได้ยินชื่อไหมธรณีอ่ะแม่พระนางธรณีบอกโอ้เป็นหน้าที่เราเลยเว้ยเป็นหน้าที่เราแล้วเราจะต้องไปจัดการพญามารช่วยพระพุทธเจ้า นางธรณีนี้ไปยืนที่หน้าบัลลังก์ของพระพุทธเจ้าพอไปยืนที่หน้าบัลลังก์ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปบีบมวยผมเลย บีบมวยผมบีบมวยผมเลยบีบมวยผมและอะไรออกมาจากมวยผมใครตอบถูก
น้ำ
น้ำออกมาโอ้โหทุกคนต้องว่ายน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องหมดเลย <laughs> ว่ายน้ำกันหมดเลยช้างก็ว่ายน้ำหมดตุ๊บป่องตุ๊บป่องปรากฏว่าทุกคนพ่ายแพ้ยอมเลยอ่ะยอม <laughs> ยอมพูดยอมพากันกราบหมดเลยนะพากันกราบหมดเลยอ่ะ พากันกราบพระพุทธเจ้าทุกคนยอมเป็น ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าหมดยอมพร้อมใจกันนับถือพระพุทธเจ้าหมด เรื่องพระพุทธเจ้าเยอะแยะเลยนักเรียนจะอยู่ใน YouTube นี่นักเรียนจะได้ฟังอย่างเต็มที่เพราะครูพูดอะไรนี่ครูจะต้องพูดอย่าง มีหลักฐานเนาะและนักเรียนก็เอาไปปฏิบัตินักเรียนจำได้ดีกว่านะ นักเรียนจำได้ดีกว่าอ่านหนังสือนะใครว่าดีกว่าจะอ่านไหมนักเรียนอ่านหนังสือนี่จำไม่ได้เท่าไหร่หรอกบางทีไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยจำแต่การฟังครูนี่จำได้ดีมากเลยสำหรับ คลิป YouTube นี้ ต่อไปก็จะเป็น ตอนที่2คือให้นักเรียนเขียน2ข้อนะครับนักเรียนเตรียมตัวเขียนเลยนะ ครูส่งเข้าไปในกลุ่มนะ เดี๋ยวครูจะ ถ่ายทอดสดก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนเนอกสำหรับ